สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎประจำช่วงวันที่ 16 ถึง 30 มิถุนายนนี้นะคะ การนับราศีก็จะเป็นแบบตะวันตก สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description box ได้เลยนะคะ ชาวโสด มนุษย์โสด กรกฎ สถานการณ์ความรักเป็นไง 5 เหรียญ เหงา นี่แหละเหงา The Sun Hierophant 3 ดาบ The World การเริ่มต้นขึ้นมา2ใบเลยนะ การเริ่มต้นชีวิตใหม่หรือการแบบ จะได้เจออะไรใหม่ๆเนี่ย นะคะ เริ่มต้น ขึ้นมาถึง2ใบ แต่มันติดอยู่ที่3ดาบ แอบรักเพื่อนหรือเปล่า นะคะ รักเพื่อนแต่แสดงออกไม่ได้ แล้วรู้สึกอกหักไปในแบบอัตโนมัติอะเหมือนคุณก็รู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นยังไง หรือคุณคิดว่าเขาอาจจะไม่ได้ชอบคุณหรือไม่ได้คิดไปในทิศทางเดียวกันกับคุณหรือเปล่า การเริ่มต้นของคุณมันไม่ได้เริ่มต้นที่ใครก็ได้อะ มันไม่ใช่แบบใครก็ได้ก็แบบโอเคคุยกัน โอเคคุยกันไปเลยโย่ มันก็ไม่ใช่นะคะ คุณยอมเหงาดีกว่า ถ้ายังไม่เจอคนที่ใช่ คุณยอมที่จะเหงา คุณทนได้ โอเค แต่ไม่อยากทนคุยกับใครก็ไม่รู้ที่แบบไม่ได้ชอบหรืออะไรอย่างเงี้ย มันอึดอัดอะ หรือรอวันที่จะชอบมันก็ไม่ใช่เรื่องนะคะ ตอนนี้สิ่งที่อยู่ในใจของคุณก็คือคนที่คุณแอบชอบ แต่คุณคิดไปแล้วว่ามันเป็นไปไม่ได้ ต่อไป คนที่อยู่ในใจของคุณนะคะ คนที่มีอิทธิพลต่อใจ สถานการณ์ความรักเขาเป็นยังไง 2 เหรียญ Ace of Pentacles 8 ดาบ เขาก็เป็นคนที่เสน่ห์แรงอยู่เด้อ นะคะ หรืออาจจะเข้าหาคนอื่นก็ได้ หรือมีคนเข้าหาเขาก็ได้เหมือนกัน แต่ในตรงนี้นะคะ มันเป็นอะไรที่หวั่นไหวนะ มันเป็นอะไรที่หวั่นไหว แต่เขาไม่ค่อยมีความเชื่อเรื่องความรักเท่าไหร่ เขา มีประวัติศาสตร์หรือมีประสบการณ์ ด้านความรักที่ไม่ดีเท่าไหร่นัก ไม่ไว้วางใจใครง่ายๆไม่รักใครง่ายๆ แต่ชอบอะ ชอบก็เรื่องของชอบนะความรักก็เรื่องของความรักนะมันคนละเรื่องกันนะคะ มันฝังใจเขาอยู่ กลัวการมีแฟน แล้วก็กลัว การเลิกกับแฟน นะคะไพ่จัสติสไพ่ของการตัดสินใจ ของการลังเลคือมันมี2คนมันมีมากกว่า1คนน่ะ2หรือ3คน ที่อยู่ในชีวิตของเขาตอนนี้นะคะ ในสถานะของคนคุยไม่ได้เป็นแฟนแต่เขาคิดว่าอาจจะต้องตัดสินใจเลือกใครสักคนแต่มันเป็นอะไรที่ยังสับสนอยู่นะคะสำหรับตัวเขา ทีนี้ในชีวิตของเขาน่ะ ในตัวเลือกหรือในความรู้สึกของเขา ที่มันลังเลโลเลใจนะ มันมีคุณอยู่ในนั้นไหม เขาคิดและรู้สึกยังไง กับคุณ Page of Pentacles 9ถ้วย Death คือไพ่มันค่อนข้างชัดนะคะ ว่าจะ4ถ้วย Death 9ถ้วย Hangman เขารู้สึกว่าเขา คือยังไม่ใช่สเปคของเขาอะเรายังไม่ใช่สเปคของเขาเรายังรู้สึกว่า คือเขายังไม่ได้ชอบเราแบบนั้นจริงๆก็เข้าใจว่าทำไม3ดาบมันถึงขึ้นในฝั่งของคุณนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรหรอก คือมันไม่ต้องแปลอะไรมากมายเลยอะมันก็สรุปได้ค่อนข้างชัดเลยว่า เรายังไม่ใช่คนในใจของเขานะคะ แล้วคุณรู้สึกยังไงกับเขาล่ะคิดยังไง Hermit รู้สึกชอบรู้สึกคิดถึงนะคะ รู้สึกคิดถึงรู้สึกว่าอยู่ในใจ อยากจะเปิดเผยความในใจเหมือนกันแต่ไม่เอาดีกว่าปิดไว้ขอเก็บไว้กับตัวเองนะคะเนี่ยคุณแบบจะทนไม่ไหวแล้วอะคุณอยากจะบอกความรู้สึก แต่ถามว่าบอกแล้วเป็นยังไงไม่ต้องบอกดีกว่า อย่าบอกเลยนะคะ คือหลายๆอย่างที่เขาทำอะที่คุณเข้าใจไปแล้วว่ามันคือ3ดาบนั่นคือคำตอบนะคะนั่นคือคำตอบแล้ว เขาอยากบอกอะไรกับคุณ6ดาบ8ถ้วย The Moon มันยังไม่ใช่จริงๆอ่ะ สำหรับเขาคือคุณยังไม่ใช่นะคะ เขาก็เลยแบบ เขาเลือกที่จะหันหลังให้กับความรู้สึกเหล่านี้ นะคะที่มีเนี่ย และคุณ คือเขาก็อยากให้คุณอะ เดินหันหลังให้กับเขาเหมือนกัน คือเดินหน้าต่อไปเจออะไรใหม่ๆอ่ะ ข้างหน้ามันไม่รู้หรอกว่า มันจะเจออะไรบ้างอ่ะ แต่ มันก็น่าจะโอเคกว่า ที่จะอยู่ตรงนี้ เพราะว่ามันชัดเจนแล้วสำหรับ คำตอบของเขาหรือความรู้สึกของเขาว่าเขายังไม่ได้ชอบเราหรือว่ายังไม่ได้คิดไปในทิศทางเดียวกับเรานะคะ มันจะกลายเป็นว่าถ้าอยู่ตรงนี้ต่อไปอ่ะ จะอึดอัดไปเปล่าๆ มันจะกดดันกันเปล่าๆ กดดันตัวคุณเองด้วย กดดันตัวเขาเองด้วยนะคะ เซียม ไม่ใช่ CMC บทสรุป คนโสด จัดติด ตัดสินใจค่ะ นะคะ มีความรักครั้งใหม่เข้ามานะ เดี๋ยวจะมีคนใหม่ๆเข้ามา แต่คุณจะไม่เอานี่สิ คุณจะปฏิเสธนี่สิ คุณจะไม่แบบ ไม่สนใจ เพราะว่า คนคนนี้อาจจะยังเป็นคนที่ไม่ได้ถูกใจคุณมากมายนะคะ หรือยังไม่ใช่ 10ไม้เท้า Judgment The Fool ปลดล็อกตัวเองนะคะ วางมันค่ะ ความรู้สึกชอบ ความคิด ความพยายาม โน่นนั่นนี่เกี่ยวกับคนคนนี้นะคะ ความทรงจำ อะไรก็ตามที่เราเอามาจิ้น เอามาฝัน เอามาจิกหมอนเนี่ยนะคะ เราจะต้องวางมันละ เพื่อตัวคุณจะได้หลุดพ้นตรงนี้ได้ เคลียร์ energy เหล่านี้ได้ แล้วก็เริ่มต้นชีวิตใหม่ได้นะ แค่เธอที่ต้องการ พิเศษกว่าใคร เหตุเกิดจากความเหงา Keep an open mind เปิดใจนะคะ อย่าปิดใจกับคนคนนี้นะ เปิดใจแล้วเดี๋ยวจะได้เจอคนใหม่ๆ ที่ดีกว่า Pay attention to the red flags คือมันมีอะไรที่มันชัดเจนแล้วแหละ สัญญาณเตือนบางอย่างเกี่ยวกับที่เขาเป็น หรือที่เขาอยากจะสื่อ แล้วคุณจะได้ไม่ต้องรู้สึก สามดาบอีกต่อไปนะคะ โอเค คนโสดก็ประมาณนี้ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ สถานะคนมีคู่ สถานการณ์ความรักจะเป็นยังไงบ้าง ไพ่ สลับกันได้นะคะ สถานการณ์ฝั่งคุณ Hangman Ace of Pentacles โห มีคนใหม่เข้ามานะคะ เนี่ย เจอกับการเริ่มต้นใหม่ แล้วก็เจอกับการจบ นะคะ จบความสัมพันธ์ กับความสัมพันธ์ที่มีปัญหาแบบเรื้อรังนะคะ แบบเรื้อรังมายาวนาน มาสักพักใหญ่ๆ แล้วก็คิดว่ามันอาจจะถึงเวลาต้องจบแล้ว ที่มันจบง่ายเนี่ย คือที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ แก้จนไม่รู้จะแก้ยังไง แล้วนะคะ ทำจนไม่รู้จะทำยังไง แล้วคุณทำอะไรไม่ได้แล้วอะในความรู้สึกอะ มันเป็นอะไรที่ทำอะไรไม่ได้แล้วกับความสัมพันธ์ตรงนี้ ไม่รู้จะแก้ยังไงแล้ว มันคือที่สุดแล้วนะคะ แต่ก็ยังหลุดออกมาไม่ได้ ก็ยังติดอยู่ ก็ยังค้างคาอยู่นะคะ หลุดได้เพราะอะไรล่ะ เพราะการที่เราได้เจอคนใหม่ เจอคนใหม่เข้ามา เป็นทั้งมิตร เป็นทั้งความรู้สึกดีๆ ที่เรารู้สึกเหมือนได้ แบบความรักครั้งใหม่ที่มันเฟรช นะคะ สดชื่นอีกครั้งหนึ่งอะ มันเลยทำให้เราตัดสินใจที่จะ ยุติความสัมพันธ์นี้ได้ หรือจบกับความสัมพันธ์นี้ได้ นะคะ เริ่มต้น ก้าว ใหม่ กับชีวิตอีกครั้ง ฮาร์ดคอร์มากๆเลยอะ ต่อไปคนรักของคุณล่ะคะเป็นยังไง สถานการณ์ความรักของคนรักของคุณ สามดาบ The Fool 5เหรียญ 6ดาบ Queen of Swords ธาตุลมนะคะ ธาตุลมก็คือกุมเมถุนตุลที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ โอเค สถานการณ์ความรักของเขาค่อนข้างน่าเอ็นดูนะคะ ดูน่าเอ็นดูดูแบบ ฟีลแบบน่าสงสารอยู่อะ เพราะว่า มันก็เป็นอะไรที่เขาก็รับไม่ได้หรอก แล้วจริงๆเขาก็ไม่ได้อยากจะเลิกด้วยนะคะ เขาพยายามดึงเกมมา แล้วเขาก็รู้สึกว่า มันเป็นทั้งความโดดเดี่ยว เป็นทั้งความเหงาในช่วงที่ยังไม่ได้เลิก มันเป็นอะไรที่ไม่ได้เติมเต็มกันอะ มันไม่ได้เลิกก็เหมือนเลิกอะ แต่พอมันเลิกแล้วมันก็ใจหายมาก เขาจะต้องจำยอมอะที่จะต้องปล่อยคุณไป ต้องปล่อยให้เป็นอิสระ ตัวเขาก็จะได้เป็นอิสระเหมือนกันก็จริง แต่ว่าทางใจมันมีผลค่อนข้างมากนะคะ คือเขาก็พอที่จะเข้าใจทุกอย่างแล้วว่า แก้กันมาเยอะแล้ว พยายามกันมาเยอะแล้ว มัน เรื้อรังกันมามากพอแล้วนะคะ มันไม่คอมมิตหรือมันไม่แบบ มันไม่ลงตัวกันได้สักทีหนึ่งอะ ความสัมพันธ์มันไม่ลงตัวกันได้สักที มันเหนื่อย มันเข้ากันได้แบบลำบากนะคะ แต่เขาก็เสียใจ เขาก็เสียใจจริง เขาก็รับรู้นะ ก็ดูเหมือนเขาก็รับรู้ว่ามันมีอีกบุคคลหนึ่งเข้ามา เลยทำให้ทุกอย่างมันดู ปล่อยได้ง่ายจริงๆ ง่ายแบบเขาก็ไม่คิดเหมือนกันว่า มันจะง่ายได้ขนาดนี้นะคะ ต่อไป มาดูความคิดความรู้สึกบ้าง ความคิดความรู้สึก ที่เขามีต่อคุณ 5 ดาบ 9 ไม้เท้า Ace of Pentacles 7 ดาบ Empress เขายอมรับการเลิก เขายอมรับการตัดสินใจ เขายอมรับว่า เราต้องแบบ ห่างกันไปหรือต้องแบบจบอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เสียใจนะคะ แต่เขาพยายามที่จะไม่ให้รู้หรอกว่าเสียใจแค่ไหน และเขาก็ตั้งป้อมปราการของเขา ตั้งกำแพง เพื่อปกป้องความรู้สึกของตัวเอง แล้วก็เพื่อรู้สึกว่า เราก็ต่อต้านอะกับการตัดสินใจนั้น นึกออกปะ ในความยอมรับ มันก็มีความต่อต้าน อยู่ในเวลาเดียวกันอะ คือมันยังเป็นความสับสนที่เขาเองก็ไม่อยากจะเลิกหรอก แต่มันก็ต้อง ยอมรับว่าเป็นอย่างนั้น ยอมรับว่าต้อง ยอมรับการตัดสินใจตรงนั้น ทั้งที่ใจอยากจะขอโอกาสอีกสักทีได้ไหม แต่ก็ทำไม่ได้ นะคะ แต่ก็ขอโอกาสตรงนั้นไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้ เขายังแอบส่องแอบดูคุณอยู่เรื่อยๆนะคะ ยังทำใจไม่ได้อะ ยังทำใจที่จะเลิกไม่ได้ มาเห็นคุณค่าของคุณมากขึ้นก็ในตอนนี้แหละนะคะ ในตอนที่ เราตัดสินใจจะไป ในตอนที่เขาสูญเสีย คุณคิดและรู้สึกยังไงกับคนรักของคุณ 8 ถ้วย 10 ไม้เท้า คุณค่อนข้างจะชัดเจนมากๆละกับความรู้สึก แล้วก็การตัดสินใจว่าคุณคิดมาหนักแล้ว คุณคิดมามากแล้ว คุณคิดมา โอ้โห แบบคิด นั่งคิดนอนคิด ตีลังกาคิด กระโดดคิดนะคะ สารพัดจะคิดแล้ว คิดมาดีแล้ว คิดมาอย่างถี่ถ้วน ว่าการตัดสินใจนี้ มันคือแบบการตัดสินใจที่ดีที่สุดนะคะ ที่จะต้องเดินออกมา ถามว่าหมดรักหรือเปล่า ความรักมันหมดไปตั้งนานแล้วแหละ ทั้งคู่น่ะ แต่มันยังอยู่ เพราะว่ามันต้องอยู่เท่านั้นเองนะคะ และมันต้องไป เพราะ อยู่ต่อมันก็ไม่ได้มีอะไรดีขึ้นเลย มันก็ยังเหมือนเดิมเหมือนเดิม คุณหนักใจนะ กับทุกสิ่งทุกอย่าง ความรู้สึก ความคิด คุณยังหนักใจ และคุณก็ยังแบกมันอยู่ ทุกอย่างเลย แต่อย่างที่บอกค่ะว่า ไอ้ทุกอย่างเนี่ยแหละ มันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วไง มันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วที่ตัดสินใจ มันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วที่ต่างคนจะได้ปลดระวาง แล้วก็ มีพื้นที่เป็นของตัวเอง แล้วมีการ move on มีการได้เริ่มต้นชีวิตใหม่กันสักทีหนึ่ง ไม่ต้องเสียเวลาไปมากกว่านี้แล้วอ่ะ ต่อไปเขาอยากบอกอะไรกับคุณ Nine of Wands เขาอยากเข้าหาคุณอีกครั้งอ่ะ คืออยากง้อนั่นแหละพูดง่ายๆ อยากง้ออยากขอโอกาส แต่เขาจะกล้าไหมล่ะ ก็ดูเหมือนไม่กล้าเท่าไหร่นะ ก็ดูเหมือนไม่ค่อยจะกล้าเท่าไหร่นะ ที่จะมาง้อคุณหรือจะมาแบบ ยื้อไว้น่ะ คือมันยื้อกันมานานมากแล้วนะ ในบางคู่นะคะ ในบางคู่คือยื้อกันมานานมากแล้วอะ แล้วมันก็ ไม่ลงตัวสักทีนึงว่าจะยังไง มันจะดีมันก็ไม่ดี มันจะไม่ดีมันก็แบบ มันก็ไม่ดีไม่สุดอะ มันไม่หลุด มัน ไม่ลงตัวสักทีนะคะ The Star เขายังมีความหวังว่าคุณยังรักเขาอยู่ เขายังมีความหวังว่าคุณจะให้โอกาสเขา ต่อไป บทสรุป คนมีคู่ 5 ถ้วย Magician 5 ไม้เท้า อดีตในความสัมพันธ์ตรงเนี้ย มันยังฝังใจ ยังไม่ลืมหรอก นะคะ แต่การทะเลาะกันมันเยอะ การรู้สึกว่ามันเข้ากันไม่ได้ มันลำบากเหลือเกินอะที่แบบ ไม่ว่าจะเป็นความคิด การกระทำคำพูดอะไรหลายๆอย่าง มันดูสวนทางอะ มันเหมือนคนที่แบบ มันไม่ประจบกันอะ มันสวนทางแล้วมันก็ไม่ประจบกันสักทีหนึ่ง นะคะ พยายามก็แล้วอะไรก็แล้วมันก็เหนื่อย King of Wands ก็เลยเลือกตัดสินใจที่จะเดินออกมาจากความสัมพันธ์ ที่ มันเคยมั่นคงหรือบางคนเนี่ย อาจจะแบบเคยแต่งงานกันหรืออยู่ด้วยกันก็ต้องแยกออกมาหรือเดินออกมาจากความสัมพันธ์ตรงนั้น นะคะ ลองคุย คำถามที่ติดอยู่ในใจ ดีไม่พอ Forgive and learning ให้อภัยแล้วก็เรียนรู้กับมันกับความสัมพันธ์ตรงนี้ อย่าไม่ต้องแบบโกรธไม่ต้องเกลียดทุกอย่าง ละทิ้งก็คือละทิ้ง อย่าไปยึดติด นะคะ เนี่ย 5ถ้วย codependency อย่าไปยึดติด กับสิ่งที่มันผ่านมาแล้ว อย่าไปยึดติดกับความรู้สึกความคิดความสัมพันธ์ที่ผ่านมา อย่าไปรู้สึก ว่ามันผิดหรืออะไร ถ้าคือพยายามกันมามากพอแล้ว มันจะเสียเวลาไปเรื่อยๆเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆมันไม่มีการพัฒนา สู้กับการที่คุณคิดแล้วคิดอีก เพื่อความสัมพันธ์ เพื่อตัวคุณ เพื่อเขา จะได้เจออะไรที่มันดีกว่านี้ ที่มันจะพัฒนา ที่มันไม่ใช่จะแบบ อยู่แบบจำเจหรือว่า อยู่กับที่แบบนี้นะคะ คล้ายๆอะไรที่เราคุ้นเคยกันในทุกๆวัน นะคะ Passion ความรู้สึกดีๆมันก็ยังหลงเหลือกันอยู่นะ แต่แค่ว่า มันไม่มากพอที่จะไปต่อได้แค่นั้นนะคะ โอเค คนมีคู่ก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ สถานการณ์ความรักจะเป็นยังไงบ้าง ไพ่สามารถสลับกันได้นะคะ มาดูฝั่งคุณ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกรกฎ The Star โห มี สน่ห์มากๆ มีคนเข้าหานะคะ มีคนเข้ามาติดพัน เป็นชาวธาตุไฟค่อนข้างเด่นนะคะ เมษสิงห์ธนูที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ แต่ในที่นี้เมษเด่นที่สุด มีแต่คนมาขายขนมจีบอะ หรือไม่คุณก็ไปขายขนมจีบเขานะคะ อย่างใดอย่างหนึ่ง ลันลาอยู่ ลันลาแฮปปี้อยู่นะคะ ต่อไปคนที่คุณดิวด้วย คนที่สำคัญแล้วก็มีอิทธิพลต่อใจของคุณมากที่สุดนะ สถานการณ์ของเขาเป็นยังไงบ้าง 6 ไม้เท้า 5 ไม้เท้า Ace of Pentacles 6 ดาบก็ยังไม่พร้อม commitment หรอก ตัวเขาเองก็ยังไม่พร้อม commitment กับใคร แล้วก็ยังรักอิสระอยู่ แต่มีปัญหานิดนึง ปัญหาของเขานะ อันนี้ไม่ได้สื่อนะว่า มีปัญหากับคุณ หรือมีปัญหากับใครนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดดูเรื่องความรู้สึกอีกทีหนึ่ง แต่ในที่เนี้ยสถานการณ์ของเขาอะ คือมีปัญหาความวุ่นวายนะคะ ปากเสียง นะคะ หรือรถไฟชนกันยังไงก็แล้วแต่ นะคะ วุ่นวายเหนื่อยลำบาก มีคนใหม่เข้ามาอีก นะคะ มีคนใหม่เข้ามาอีก มีคนที่แบบ หรือเจอคนที่ เขาอยากจะคอมมิตเมนต์กับคนคนนี้ อยากจะคบกับคนคนนี้ พยายามเอาชนะนะ เอาชนะใจ พยายามทำนู่นทำนี่ทำนั่นให้คนคนนี้ นะคะ เพื่อเขาเนี่ยจะได้แบบ ใจอ่อนแล้วก็ สลัด คราบของความรู้สึกที่ว่า คบไปเรื่อยๆ คุยไปเรื่อยๆ แบบไม่มีสถานะได้ไหมอะไรเงี้ย พยายามเอาชนะใจเขาอะ นะคะ ต่อไป แต่ถามว่าเอาชนะใจได้หรือเปล่าก็ดูว่าไม่น่าได้นะ <laughs> ก็ไม่ได้ได้ ไม่ง่ายๆอะ มันไม่ง่ายอะ ต่อไปเขาคนนี้คิดและรู้สึกยังไงกับคุณ 10ดาบ ทำแท้ง เคยทำให้เจ็บ เคยทำให้เจ็บกันมาก่อน เฮ้ย ทำไมเขาคิดว่าแบบ เขาคิดว่ากับคุณอ่ะ มันพิเศษกว่าชาวบ้านเขาอ่ะ นะคะ คือคุณกับเขาเคยมีกรณีกันมาก่อนหน้านี้ ทะเลาะกันหรือแบบด่ากันหรืออะไรอย่างเงี้ยที่มันแบบไม่โอเค แต่มันก็เคลียร์ได้นะคะ หลังจากนั้นมันก็เคลียร์ได้หลายๆอย่างมันก็เปลี่ยนไป ตัวเขาเหมือนจะพยายามแบบคุณนะ พยายามที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้คุณได้เห็น ว่าเฮ้ยเขาไม่ได้แบบจะคบไปวันๆ หรือว่าคุยไปวันๆอะไรแบบเนี้ย หรืออยู่ในความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนไปเรื่อยๆ มันไม่ใช่ เขาก็มีเป้าหมายเหมือนกัน <coughs> 10ถ้วย 4ไม้เท้าเขาอะ เหมือนจะอยากคบกับคุณนะ เหมือนเขาจะอยากคอมมิตเมนต์กับคุณนะเนี่ย นะคะ ถึงแม้จะแบบยังมีตัวเลือกอยู่ก็เถอะ แต่คือคุณน่ะก็พิเศษกว่าใคร พิเศษกว่าคนไหนๆที่เขาคุยอยู่ แล้วคุณคิดแล้วก็รู้สึกยังไงกับเขาล่ะ เดท 8ดาบ คือค่อนข้างเข็ดอะว่าที่ผ่านมามันแบบทะเลาะหรือมันแบบมีปัญหาอะไรกันอะ แล้วคุณรู้สึกว่าคือเขาแค่แบบเจ็บ เขาเจ็บปวด เขารู้สึกไม่โอเค แต่คุณรู้สึกว่าเข็ดก็คือแบบ ถามว่าไม่อยากไปต่อมันก็เชิงประมาณนั้น แต่หลุดได้หรือเปล่า ก็หลุดไม่ได้ ก็หลุดพ้นจากคนคนนี้ไม่ได้นะคะ เหมือนสายใยความผูกพันหรืออะไรสักอย่าง ที่มันมัดกันอยู่ระหว่างคุณกับเขาอะค่ะ นะคะ ยังเลือกไม่ได้หรอก คุณเองก็ยังเลือกไม่ได้ ก็เพราะว่าคุณก็มีตัวเลือก เขาก็มีตัวเลือก ต่างคนก็ต่างมีตัวเลือก แต่แค่รอวันที่ว่าความรู้สึกเหล่านี้มันจะปลดล็อก ที่มันผ่านมาเนี่ย ที่มันเป็นอดีตเนี่ย มันยังไม่ได้ปลดล็อก มันไม่ได้ปลดระวางเลยนะคะ มันยังมีความ กึ่งกึ่งโกรธ กึ่งกึ่ง ไม่โอเคกันอยู่บ้าง แต่ ในความแบบเหมือนในตัวร้ายอะไร ยายตัวร้ายอะไรประมาณนั้นอะนะคะ เป็นฟีลลิ่งแบบนั้น แต่รักหรือเปล่าก็รักแหละนะคะ ก็เขาว่าอยากจะ commit กับคุณ แต่ส่วนตัวคุณอยากจะ commit หรือเปล่ามันก็ไม่ได้ขึ้นอย่างนั้นนะ แต่มันขึ้นแค่ว่า หลุดพ้นจากคนคนนี้ไม่ได้เท่านั้นเอง อยู่ต่อก็ไม่ค่อยมีความสุขเพราะว่า ภาพติดตานะคะ ความรู้สึกมันยังติดอยู่ในใจอะ เขาอยากบอกอะไรกับคุณ Ace of Swords Nine of Wands The World เฮ้ย เรามาเคลียร์กันได้นะ หนึ่งดาบอะเราเคลียร์กันได้ ได้ไหมอะ เราเคลียร์กันได้นะ มาเป็นปัญหาก็จริงที่ผ่านมาน่ะ แต่มองว่ามันผ่านไปได้ ถ้าเราเคลียร์ใจกัน ถ้าเราเปิดใจคุยเคลียร์กันเนี่ย ทุกอย่างมันก็จะได้แบบ The World โล่งสักทีหนึ่ง นะคะ ให้ได้รู้กันไปว่าแบบ รู้สึกอะไรต้องการอะไร คุยกันด้วยเหตุและผลไม่ใช่อารมณ์นะคะ อย่าใช้ทิฐิว่าแบบเฮ้ยตัวเองก็มีแบบต่างคนก็ต่างมีตัวเลือก ดังนั้น ถ้าคุยกันแล้วแบบไม่มีใครยอมใครอ่ะ มันเป็นอย่างนั้น ไม่มีใครยอมใคร ไม่มีใครพบกันครึ่งทาง50-50 คุยกันไปมันก็เท่านั้นแหละ มันก็ไม่ได้มีอะไรดีขึ้นอยู่ดีนะคะ โอเค ต่อไป บทสรุป บทสรุป ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกรกฎ King of Wands Hangman เจ็ดไม้เท้า อีโก้ทิฐินะคะ โกรธอยู่ยังเคืองอยู่ ยังมีความโกรธเคืองกันอยู่ในใจ ไม่คุณก็เขาก็ไพ่สลับกันได้ Hangman เก้าถ้วย คือมันต้องการให้ใครสักคนง้อน่ะ นะคะ คือถ้าง้อก็คงจะโอเคขึ้นน่ะ ถ้าง้อก็คงโอเคขึ้นกว่านี้ ก็คงจะคุยกันได้ง่ายกว่านี้ เคลียร์กันได้ง่ายกว่านี้ แบบไม่มีทิฐิ แบบไม่มีอีโก้ ไม่มีฟอร์มนะ ง้อแบบง้อจริงๆ ขอโทษที่ไม่สามารถเชื่อใจ ยังติดอยู่ตรงนั้น ติดอยู่ตรงนั้นกับปัญหาเดิมที่เคยทะเลาะ หรือมีปากเสียงหรือมีปัญหา ก็ต้องปลดนะคะ ปลดได้ไหมล่ะ ปล่อยวางได้หรือเปล่า คิดยังไง Pay attention to the red flags เนี่ย heart to heart conversation คุยกันด้วยใจ คุยกันด้วยความซื่อสัตย์ด้วยความรู้สึกที่มีนะคะ มันถึงจะเคลียร์กันได้ แต่ไม่ใช่ไม่ได้แบบ ให้ใช้ความรู้สึกที่ยังโกรธยังเกลียดหรือยังแบบเคืองอยู่มาคุยนะ ความรู้สึกจริงๆที่มีน่ะนะคะ คุยกัน คุณกับเขาอะตอนเนี้ย attraction กับ chemistry อะค่ะ แรงดึงดูดเคมี อะไรต่างๆ ที่มันมีต่อกันอะมันจืดจางนะคะ มันจืดจางลงมากเลย ที่จะทำให้ความสัมพันธ์มันไปต่อในทิศทางที่ดี ถ้าไม่มีการเคลียร์กันอะนะคะ ต้องมาเริ่ม เติมเต็มให้กันใหม่อีกครั้งนะ โอเค ชาวกรกฎก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ